สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปชุด2ตัวล่าง ของรัฐบาลงวด วันที่16เดือน7 2024นะฮะ ก็ งวดนี้แหละฮะงวดนี้ ท้ายๆ จะมีฮานอยนะฮะฮานอย เมื่อวานเข้า ทุกเลขนะฮะเข้าทุกเลขสำหรับเลขวิ่งก็ เมื่อวานก็ยัง ที่ลง YouTube นะฮะวิ่งลูดเฉพาะกิจกาชาด4กับ1หวยก็ออก784 784ก็เข้า ตัวกลับนะฮะ48 784กับ59 59ก็มาจริงๆอะผมเขียนผิด นะเมื่อวาน มันเป็นลางสังหรณ์ นั่นนะฮะ59ปกติมันต้อง1 15นะฮะ เนี่ยมันต้อง15มันต้องใช้เลข1ถ้าเขียนเป็น59ก็เลยเข้าไปเข้าล่าง พิเศษออก341ฮะ แล้วก็ข้างล่างก็52นี่นะฮะ52 52ตรงๆนะฮะ ปกติ889กับ39 889กับ39แล้วก็ VIP ออก546ก็เข้า56นะ แล้วก็46เข้า46เมื่อวาน ตัวเดินเข้า8ออก89กำลังวัน6กับ4เข้า6กับ4เลยนะฮะ6กับ4เลยแล้วก็ 99% 0กับ5 0ไม่มาแต่มา5ก็มา6กับ5 6กับ4 6กับ5นี่ ไฟกันนี่ได้2เลยนะได้2ได้บนได้ล่างเลยมั้ง ฮะได้บนได้ล่างเลย นี่คือฮานอยเมื่อวานนะฮานอยเมื่อวาน ส่วนวันนี้นะฮะส่วนวันนี้ ก็ให้เลยดีกว่า วันนี้ เฉพาะกิจกาชาดเด่นวิ่งรูด5กับ0ก็มี5 6 5 8 5 4 5 0 0 6 0 4 0 8และ01 VIP กับปกติ และ VIP เด่นวิ่งรูด4กับ2ก็มี4 1 4 9 4 0 4 7 2 0 2 9 2 1 2 7นะฮะพรุ่งนี้ วันนี้ฮะวันนี้ตอนนี้ก็ ตี 4แล้วมั้ง ดูก่อนตี 4ยัง ตี 3:55นี่นะ ตี 3:55อีก5 นาทีตี 4วันนี้เร่งให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไป หาเพื่อนที่พัทยา คงจะกลับพรุ่งนี้หรือ ถ้ากลับทันก็กลับเลย สำหรับ นี่เป็นหวยฮานอยนะฮะตัวเดิน6กับ8กำลังวัน3กับ4 99% กับ4กับ8วันนี้ชน4ชน8นะฮะชน4ชน8ก็จับไป ชน4ชน8อย่าทิ้ง0นะฮะอย่าทิ้ง0หวยรัฐบาล งวดนี้ มีแค่4ชุดนะฮะ4ชุด4ชุดเน้นตรงฮะเน้นตรงก็เนี่ย4ชุดเน้นตรง ก็มี39 35 59 55ก็59นั้น ลดราคามาครึ่งราคาแล้วนะฮะ59เมื่อวานผม จ่อไป103 บาทจ่อไป ก็ 60% ฮะเหลือ 60% ก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่า เลขสวย59 59มีทั้งหมด8ดาวนะฮะ8ดาว ส่วน39นั้น7ดาว7ดาวก็ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่59นั้นเยอะหน่อยที่จริงจะให้9ดวงนะฮะ 9ดวง เน้นตรงๆนะฮะเน้นตรงๆ เพราะว่า ทำหลักสิบหลักหน่วยเสร็จแล้ว ก็เหลือแบบนี้แล้วฮะ เน้นตรงๆคิดดีทำดีมีรวยฮะงวดนี้คิดดีทำดีมีรวย ก็คลิปนี้สั้นๆหน่อย สั้นๆหน่อยใครอยากจะทำบุญร่วมทำบุญก็ ถือว่าจะช่วยค่าเน็ตผมก็ นะฮะ 020262208 398 ID ไลน์ก็ เข้าไปใหม่ก็ได้ฮะลองเข้า ไลน์นะฮะกัปตัน123ผมมีเครื่อง คือไปทำมาแล้ว กัปตัน123นะฮะ พิมพ์ว่ากัปตันแล้วก็123ก็ดูเอาว่าจะเข้าได้หรือเปล่าถ้าเข้าไม่ได้ก็โทรมานะฮะสำหรับท่านที่มีหนี้สิน อีลุงตุงนางอะไรก็แล้วแต่ เลขวิ่งที่ผมบอกไปนี้ นั้น หาตัวพลาดน้อยนะฮะเมื่อวานก็ให้เจ๊ตุ๊กไป5กับ8 5ก็5ก็มา52นะแล้วก็65 8ก็มา89 เมื่อวานก็ อันหลังไม่ได้บอกไปเพราะว่าให้ไปแล้วฮะให้ไปแล้ว ให้ตัวเด่นไปแล้ว เมื่อวานถูกกันเยอะผมก็ได้ทิปมาหน่อยนึง คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะฮะทำไปตาม สูตร แล้วก็ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ400นะฮะเหลืออีก9วันก็ครบ400จากสูตรใหม่นะฮะสูตรใหม่ที่ผมทำยังไม่ขายยังไม่ขายถ้าขายผมขายแพงเพราะว่าสูตรนี้ เด็ดจริงๆฮะเด็ดจริงๆไม่ใช่ว่าเด็ดเล่นๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิง สวัสดีครับ